กิจกรรมเชฟตัวน้อย การหุงข้าว เรามาหุงข้าวแสนอร่อยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและก็เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูแพมค่ะ ครูแพมมีภารกิจให้เชฟตัวน้อยไปทำหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือการหุงข้าวนั่นเอง เด็กๆทานข้าวทุกวัน หุงข้าวเป็นหรือเปล่านะ ถ้ายังหุงไม่เป็นวันนี้มาเรียนรู้กับครูแพมและร่วมทำไปกับครูแพมนะคะ ถ้าเชฟตัวน้อยพร้อมแล้ว เราไปหุงข้าวกันเลยค่ะ ภารกิจของเราต้องสำเร็จนะคะเด็กๆ
ขั้นตอนการหุงข้าวง่ายนิดเดียวค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะตักข้าวใส่ในหม้อ หลังจากนั้นล้างข้าวให้สะอาดค่ะ เพราะว่าข้าวนั้นอาจจะมีฝุ่นหรือแมลงที่เกาะอยู่บนเมล็ดข้าวนะคะ ขั้นตอนที่สอง เติมน้ำลงไปให้ท่วมเมล็ดข้าวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะกะปริมาณน้ำประมาณ หนึ่งข้อนิ้วมือค่ะ เด็กๆเอานิ้วจิ้มลงไป ให้ถึงประมาณหนึ่งข้อนิ้วนะคะ หรือให้ท่วมฝ่ามือของเรานั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สาม นำไปใส่ในหม้อหุงข้าวแล้วกดตั้งไฟค่ะ หลังจากนั้นรอจนข้าวสุก เราก็จะได้รับประทานข้าวแสนอร่อย หอมนุ่มมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆขั้นตอนการหุงข้าวง่ายนิดเดียวเชฟตัวน้อยของครูแพมทำได้ทุกคนแน่นอนค่ะ สามขั้นตอน หนึ่ง ล้างข้าวให้สะอาด สอง เติมน้ำลงไป หนึ่ง ข้อมือ สาม นำไปตั้งในหม้อหุงข้าวแล้วกดไฟ รอให้ข้าวสุกแค่นี้เราก็จะได้รับประทานข้าวแสนอร่อยของเราแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำได้ส่งคลิปส่งภาพมาให้ครูแพมดูด้วยนะคะ ครูแพมขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคน อีกหนึ่งอย่างที่อยากฝากไว้นะคะ ช่วงนี้เด็กๆอยู่ที่บ้าน ครูแพมอยากให้เด็กๆนั้นช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน เช่น วันนี้เราเรียนรู้การหุงข้าวแล้ว ต่อไปนี้เด็กๆก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่หุงข้าว สอง กรอกน้ำ สาม ล้างจาน สี่ ทำอะไรอีกนะ เก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อย ห้า ทำอะไรอีกนะ เก็บขยะที่บ้านให้สะอาดนะคะ มือน้อยๆของเด็กๆทำได้แน่นอน เพราะเด็กๆนั้นมีความตั้งใจทุกๆคนเลยนะคะ ครูแพมต้องขอขอบคุณเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ ที่ร่วมทำกิจกรรมหน่วยข้าวของเราจนเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อย แล้วเราจะมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ครูแพมต้องขอกล่าวคำว่า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หุงข้าวแล้วทานข้าวให้อร่อยนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ